กำลังเป็นไวรัลที่พูดถึงในประเทศจีนสำหรับน้องปลาเวน่อม ที่มีหน้าตาคล้ายกับตัวละครร้ายเวน่อม หรือบางคนก็ว่าหน้าตามันช่างคล้ายกับน้องเขี้ยวกุดในภาพยนตร์เรื่อง How to Train Your Dragon ซึ่งชื่อจริงๆของเจ้าปลาน้อยตัวนี้ก็คือปลาไฟฉายสปลิตฟิน มีชื่อภาษาอังกฤษว่า Splitfin Flashlight Fish ซึ่งเป็นปลาทะเลน้ำลึกชนิดหนึ่ง น้องปลามีขนาดตัวราว สามสิบห้า เซนติเมตร มีจุดเด่นคืออวัยวะที่มีรูปร่างคล้ายเม็ดถั่วสองเม็ดอยู่ใต้ดวงตา และมีแบคทีเรียเรืองแสงอยู่ ทำให้ตัวมันเองสามารถสว่างได้ในใต้ทะเลลึก แถมยังสามารถเปิดปิดหรือกระพริบแสงได้ตามต้องการอีกด้วย ส่วนความสามารถในการเรืองแสงนั้นก็มีไว้เพื่อหาอาหาร โดยพวกมันออกล่าอาหารในตอนกลางคืน หลีกเลี่ยงที่ที่มีแสง และหาเหยื่อในที่มืด เนื่องจากพวกมันมีไฟฉายส่วนตัวในการหาเหยื่อ และเหยื่อส่วนใหญ่ของพวกมันก็คือแพลงก์ตอนนั่นเอง